We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating. Whoever was here must have summoned the ghost with a cursed object. Investigate it, but be careful. We don't know what it's capable of.
เอ็ดฟิล
ลงรถ
โอเคเรียกที่ลงรถเลยเหรอ
มึงรีบเหรอ
ควันออกที่ลงรถปะล่ะเบียร์
เขายังไม่ถึงลงรถเลยมันบีบแต่เรียก
ไม่ มันกดรถเรียกกันเนี่ย
พลอยโอ้โอ้
เฮ้ยล่าเบียร์ ยังไม่ทันเอากล้องเข้าไปเลย
เดินปกติเนาะ
ฮะ เดี๋ยวพลอยมันเดินลงมาจากข้างบนไม่เหรอเมื่อกี้ ฮะ
จากทางฮอลเวย์ข้างในอ่ะ
ไม่เมื่อกี้เหมือนผมเห็นมันลงมาจากข้างบนไหม
ไม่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 แน่นอนไม่ใช่แน่นอน
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ลุงอะตาเพี้ยนแล้ว
อ๋อเมื่อกี้มันเดินมาเดียวตรงบันไดใช่ไหม
อืม
อ๋อโอเคโอเค อ้าว
อย่าง
ทำไมเลือกล่าไวอย่าง
เลิกแล้ว อ่าที่พลอยถามเพราะว่าที่พลอยถามเรื่องควันไฟออกไอ้ยควันออกปากเพราะว่ามันอาจจะไปอยู่ตรงนี้ก็ได้ไงไอ โซนซักล้างอ่ะ
รถเดี๋ยวค่อยปิดนะหาที่แอบก่อน ไอ้เหี้ยข้างบนไม่มีที่แอบเลย
ข้างบนไม่มีที่แอบลุง
อันนี้เสียงฮะ
ผีมาจากทางขวา
เสียงเท้าเบียร์เสียงเท้าผี
ผี
ผ่านแล้วตายแล้วปะเนี่ย
ผ่านห้องหน้าไปแล้วกำลังเข้าไปข้างใน
เปรี้ยวไปแล้วผมเปรี้ยวไปแล้วผมเปรี้ยวไปแล้วนะ
ได้ยินเสียงสโลว์ละ
เพราะว่าไม่รอดเมื่อกี้ สลับอันนี้ออกไม่ทัน สลับไอ้กล้องบนหัวออกไม่ทัน เลิกล่าเหรอ
เลิกละ
ออกมาจากทางไหนนะผี
ทางขวา
ทางขวาโอเค
รอก็ไปวางที่ลงรถตัวหนึ่งเดี๋ยวพลอยดูให้
แป๊บหนึ่งนะ
อย่าลืมเก็บกุญแจรถไป ติดรถด้วย
คืออยากไปเก็บมากเลยตอนเนี้ย
กล้องนี้เหรอลุง
แต่ผมวางไว้ก่อนอ่ะไม่รู้ผีอยู่ไหน
มันมองไม่เห็นเลยอ่ะต้องมีตะเกียงไม่ก็อะไรให้พอหน่อย
รอไปเมื่อพอ
ไม่ล่า
จะไม่ล่าเหรอ
ไม่ล่า ไม่มีตะเกียงพอดูไม่รู้เรื่องเลยอ่ะมืดมาก
รอแป๊บ เขาอยู่ตรงทางลงข้างๆกล้อง
รอแป๊บนึงนี่คือแบบเรารอให้มันล่าแป๊บนึง
ใช่ ออกไปตอนนี้ไม่น่ารอด ได้ยินเสียงโยนของ หรือออกไปเลยดีวะ
นี่เสียงเท้าเบียร์เสียงเท้าผี
เออดีมากเลยเบียร์
เบียร์
ล่าแล้ว
ออกมาจากโรงรถ
โอเคลงรถ
เอ๊ะ ตากูฝาดหรือเปล่าวะ
เงาผีแปลก
ไม่พอเห็นเงาผีสองตัววะ
นะโอเคเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันพอถึงทางพอตาฝาดหรือเปล่าไง
โอเค เดี๋ยวค่อยเช็คก็ได้เดี๋ยวเอานี่เอาเดี๋ยวเอาไปอะไรวะ
ยังล่าอยู่นะเลิกล่าละ
เอามาจากลงรถนี่ก็เซตนี่กัน เซตกางเขนกัน
ลุง
หลอกผีหลอกผีหลอก
อะไรวะน่ะโคดออกเหรอ
ผีหลอกผีหลอก
โคดออกโคดออกอยู่
เขา
โอเค
ตรงไหนอะพอมองไม่เห็นอะไรเลย
เดี๋ยว
ก็อยู่ในห้องนี่แหละทั้งนั้นอะ
อ้าว หลอกกูสองรอบมัน หลอกกูสองรอบมันไอ้ผี โอ้เฮ้อ
ไม่เรายังไม่ได้กินยา
เออลืมไปกินยากัน ลืม มีก็ออกแล้วใช่ไหม งั้นก็เหลือแค่นี้แล้วปะอะไรวะ อะไรอ่ะ อ๋ออีเวนต์5กับ fingerprint อันนี้พอเห็นว่ามีสองตัวใช่ปะ
อ่าพอไม่แน่ใจ
อ๋อโอเคเดี๋ยวเช็คก่อนแล้วกัน ที่ชัวร์
แล้วลุง
มีไอ้นั่นอะ
ไข่คน
อะไรวะ อันต้าไวโอเลต
ไข่เจียว
มีบัญชีด้วยนะ
ไม่น่าใช่บัญชี
คอยบอกเห็น
เช็ค spirit box กับ freezing ด้วยแล้วกันทั้งนั้น
เขียนไม้สองตัวไอ้ไม้สองอันสองตัว ไม่ไหวจัง
อืมไม่ไหวจริง
Spirit Box เอาเบียร์ไปเช็คแล้วโอเค
ลองเช็ค freezing ด้วยเบียร์
พอดี กางเขนไหม
ไม่เร็วมากเลยเนี่ย
ไม่เร็วไม่พอไม่กว้างด้วย กว้างปะวะ
ลุงเออหรือว่าจะมีคนนั่งฟัง parabolic สักคนดีวะเป็นบัญชีหรือเปล่ากว้างอย่างเงี้ย
ไม่ฟีด เปิดไฟกัน มองไม่เห็น
ถ้างั้นก็ไม่ใช่ mimic เนาะ
งั้นเบียร์นั่งฟังพอลิกไหมเดี๋ยวผมไปหากระดูก
หึ
เออ
เฮียล่ะ
อะไรล่ะ ห้องเป็นลายแต่ไม่เห็นผีออกจากห้องนะผีอยู่ตรงไหนอะ
ผีอยู่ตรงไอ้นี่ไอ้โต๊ะกินข้าวเดินชนกับเบียร์เลย
ผีไปเกิดข้างนอก
เอ้า
เบียร์วิ่งออกไปแล้วผีมันเกิดพอดี
อยู่ข้างนอกอะ
เกิดข้างนอก
ตรงเนี้ยเกิดตรงเนี้ยเราวิ่งมาชนกันพอดีเลย
เบียร์เดินตามผีดิไอออกปากผีไหม ผีไม่ได้เดินช้าอย่างที่คิดอะ
เปลี่ยนร่างไหม
ใช่ไหม
ยังไม่เปลี่ยน เดินไม่ทัน
ถ้าเป็นฮันตู่ควรจะช้าโซนนอกๆปะ
อืม
ใช่ใช่ใช่ถ้าเป็นฮันตูมันจะช้าโซนรอบ
บัญชีเหรอถ้างั้นอะ
ๆล็อกเบียร์เหรอ
ก็มีสิทธิ์นะ
เออไปเกิดข้างนอกเฉยเลยอะทั้งๆที่กางเขนก็ไม่ตลอดในห้องนะ
แล้วก็ควันยังออกในห้องอยู่เลย ไม่นะเบียร์
อืมถ้างั้นลุงต้องลองฟังพาราโบลิกดู
น่าจะล็อกลุงแทนไม่ก็ล็อกพลอยแล้วล่ะ
เพราะว่าบัญชีมันก็เช็คได้แค่นั้นแหละพาราโบลิกอะ แล้วก็
เอิ่ม
ออกหาย
เขียนไม่
ออกหายไปจากห้องด้วย
แต่เห็นยังไม่ในห้องอยู่
ใช่กางเขนยังไม่ในห้องเลยพลอยเมื่อกี้เลย
ไปเห็นแล้วล่ะเพราะว่าไฟมันดับในห้อง ออกมาละ
ตอนแรกออบอยู่ข้างกล้อง
ฟังตรงไหนก็ได้ใช่ไหม
อืมไม่รู้เหมือนกันต้องถามเบียร์เขาไม่เคยฟัง
ฟังตรงไหนก็ได้ลุง หันหน้าไปทางกล้องเอ้ยหันหน้าไปทางห้องที่มันอยู่ก็พอ ล่า
แต่เดินในห้องไม่เร็วนะ ไม่ใช่ตั๋วล่ะเพราะว่า ในห้องอะตอนเริ่มเดินก็ไม่เร็วนะ
ไม่มีไอออกปากนะเท่าที่เดินตามดู
อืมตู่ไม่ใช่แล้วล่ะมันเหลือแบนชีกับโอบาเกะอะ
ก็ตอนแรกพอเห็นบอกเปลี่ยนร่าง
พลอยไม่แน่ใจอ่ะพอบอกตรงพลอยไม่แน่ใจพอแต่พลอยอะเห็นแปลงร่างเป็นไอ้ตาลุง
แล้วก็
ตาลุงตาลุงที่ใส่ชุดเหมือนเดอะด็อกเตอร์อะ
เออ เบียร์บอกฟังตรงไหนก็ได้เอาแถวนี้นะ
แต่หันหน้ามาทางโรงรถอะ
แต่ตอนเนี้ยพอเอ็นไปทางบัญชีเพราะว่ากางเขนมันไหม้เร็วมากเลยแล้วก็ไหม้กว้างด้วย
กางเขนไม่กว้างก็ใช่ไม่ใช่บัญชี
ก็กว้างไม่ใช่เหรอ
ก็แกบอกกางเขนไม่กว้าง
ต้องอยู่ชั้น
กางเขน กางเขนกว้างด้วยอะ
ต้องอยู่ชั้นเดียวกันปะวะเบียร์
ผีล่านะ
เออ ผีล่าอยู่
พอเราดิต้องฟังชั้นเดียวกันปะ
ใช่อยู่ใกล้ๆห้องที่มันอยู่แต่ไม่จำเป็นต้องอยู่ในห้องมัน
อ๋อโอเคต้องไปนั่งฟังข้างล่างแต่มันล่าไวไปเดี๋ยวได้ทำอะไรไหมเนี่ย
โอกาสเป็นบัญชีค่อนข้างสูง มันมาสูงไอตอนที่มัน เมื่อกี้เสียงอะไรวะ ทำไมอยู่มีเสียงอะไรเพี้ยนออกมา
อืมแปลก
เมื่อกี้ทำไมอยู่ๆเบียร์เดินตามผีมีเสียงอะไรเพี้ยนๆออกมาด้วย
ๆผีเปลี่ยนร่างเหรอ
ไม่เปลี่ยนเสียง เดี๋ยวรอดูอีกที
อ่าได้ยินแล้ว
เดินไปทางหน้าบ้าน เดินขึ้นไปข้างบน
อือฮึ
บัญชีแล้วล่ะไม่งั้นมันต้องเปลี่ยนร่างแล้วอะ หรือเมื่อกี้ที่พลอยไปดูส่องกระจกแล้ว ไม่ใช่วะ กูโดนจับขาหลอกที่หาย
อือฮึ
ลุงได้ยินเสียงกรี๊ดป่ะ
ไม่ได้ยินเลยดิ ไม่รู้ว่าต้องฟังในห้องเปล่าผมฟังอยู่ข้างห้องไง
ทำไงดีวะ แต่รอบที่แล้วที่ไปบัญชีอ่ะ เบียร์ก็ไม่ได้ฟังในห้องใช่
เออว่ะเบียร์ก็ไม่ได้ฟังในห้องเหมือนกันเนอะ
เฮ้ยไม่ใช่แต่รอบนั้นเป็นไคจู
ไอ้ รอบนั้นเป็นไรจู
เออ เราอะไรจู
อะไรวะ
ล่า แต่เอาจริงเวลาเบียร์ฟังแล้วเป็นบัญชีเบียร์ไม่เคยฟังในห้องมันเลยนะไปฟังที่อื่นตลอดเลย
อ๋อแล้วมันก็กรีดอัดอยู่ดี
ได้ยินตั้งแต่ ได้ยินตั้งแต่เข้าบ้านอย่างเงี้ย
อ่าฮะ เออ ตั้งแต่เข้าบ้าน
อืม มีอีกวิธีหนึ่งคือให้พลอยฟังหน้าบ้านอะ
อ่ะฮะ
ไม่ต้องเข้าบ้านอะ
มันก็ไม่ได้ยินดิ
เอาแก้แล้วเหรอ
พลอยกดฟังหน้าบ้านหลายทีแล้วนะแต่ไม่เคยได้ยินเลยสักครั้งเดียว
อ๋อ เพราะวันที่เขาได้ยินอ่ะคือเขาได้ยินจากหน้าบ้านเลย
เนี่ยไม่มีอะไรเลยเนี่ย
อืม ออกไปแล้ว
โอบาเกะ
โอเคโอบาเกะ
เนี่ยพอมายืนหน้าบ้านมันเปลี่ยนร่าง
เลยเหรอเขากำลังเลี้ยวมาเลยอ่ะ
แต่เบียร์เดินตามตลอดไม่ยอมเปลี่ยนร่างเลยเป็นตะลุงชุดนี่จริงๆด้วยชุดด็อกเตอร์อะ
ใช่
หรือว่าเบียร์มองไม่เห็นวะ
เป็นตะลุงชุดด็อกเตอร์อะ
ไม่
หรือว่าพอมายืนหน้าบ้านแล้วใกล้มันวะ
เบียร์ เบียร์ไม่เคยเห็นเลยจริงๆลุง
ไม่ผีมองไม่เห็นว่าโอบาเกะเปลี่ยนร่างแล้วป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่เบียร์ไม่เห็นนะ
เออ โอเคไป
หรือว่าแต่รอบที่พลอยเห็นทั้งสองรอบคือพอยืนหน้าบ้านสองรอบเลย
อืม
มันรักพลอยเหรอ
เออหรือมันรักพลอยวะ
เออก็เป็นไปได้นะไปโอบาเกะ
เป็นลุงชุดด็อกเตอร์อะ
เออ เพราะเบียร์เดินตามจริงน่าจะเห็นนานนะถ้ามันเปลี่ยนร่างอะ
ใช่พอดูจอเบียร์อยู่มันไม่แปลงร่างสักครั้งเลยพอเลยเอ็นไปทางบัญชีไง
แปลว่าผีอาจจะมองไม่เห็นแล้ว เฮ้ย ลืมทำ quest หนีผี
เอาปิดประตูแล้วด้วย ตอบยังเบียร์
แล้ว
ลืมเลยมัวแต่เช็คหลักฐานอยู่
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
โอ้ โหต้องให้พลอยไปหน้าบ้านเบียร์เป็นผีภาษาอะไรเดินตามทั้งชาติไม่เห็น